มาเด้อครับพี่น้องครับ กับข้าวยำแมลง เดี๋ยวลาบไก่ ใส่พริกป่น ก็ขั่วพี่น้อง หอมๆ ใส่ผัก เอาเกี๊ยมไม่ได้พี่น้องเลย ไปผักไปเลย คนบัดนี้คนมันเข้ากันกับพี่น้องค่อยปรุงอีกรอบนึง ลาบไก่บ้าน แซ่บ กินข้าวเหนียวได้ ตามด้วยบักหน้าบัดนี้พี่น้องเลย